อันนี้ก็จะไปเติมน้ำมันนะครับ โอ้ย ดูเขามีปั๊มน้ำมันใหญ่มากเลยที่นี่ เขาเดี๋ยวมาดูว่าเขาให้มาเต็มถังไหม ไหนขีด มีขีดน้ำมันไหม
มีข้างหน้าพี่
โอ้ให้มาเต็มถังเลยครับเต็มก้นครับ อันนี้เราต้องดูดไหมหรือปล่อยลงเลย
ปล่อย
ก็เล่นสต็อกอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัว ไป test งานวันแรกนะครับ อันนี้มันจะเป็นอะไรที่น่าลุ้นมากครับ รถใหม่ประกอบเสร็จใหม่ยังไม่เคย test ยังไม่เคยทดลองอันนี้เฮียรับประกัน เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่า จะหมู่จะจ่า จะไปจะจอด เติมน้ำมันครับ อืมแบบนี้ก็ดีเปิดก๊อกเอาเลย สาวกปานครับที่นี่ เรียบๆง่ายๆแต่ขายได้ครับ เอ่อบอกก่อนนะครับปานตัวใหม่ไม่มีระบบช็อปนะครับ เอ่อ สั่งสั่งหน้าก็คือว่า ขึ้นลูกเตะอย่างเดียวครับนี่ ไม่มีครับไม่มีช็อปยิงลมนะครับเขาไม่ให้ ก็คือว่าอยากได้ทำเองครับ นี่ เป็นแบบลูกเตะแมนนวลนะครับ จะขึ้นหน้าก็ ขึ้นมือครับขึ้นมือ สังเกต ปานเจริญครับ ชุดดาวเขาไม่มีสแตนเลสครับ เพราะอะไรครับ มันแตกจริงๆครับถ้าเป็นสแตนเลส มันชอบแตกชอบขาดบ่อยครับ นี่เขาจะเป็นงานเหล็กครับงานเหล็ก อะไรที่ควรเป็นเลส ก็เป็นอะไรที่ควรเป็นเหล็กเขาก็เป็นครับเขาไม่ได้ว่า เอ่อบางอู่เวอร์แม้กระทั่งทั้งคานทั้งโครงตู้นี่เป็นเลสหมด เขาบอกว่ามันไม่จบมันแตกครับ นี่ คานตัวนี้นะครับ เขายังเป็นเหล็กเลยครับระดับปานอ่ะเขายังทำเป็นเหล็กเลย นี่ คานปาด แต่ตัวล่างก็เป็นสแตนเลสครับนี่ ดูเต็มครับระบบสายพาน ข้าวดีสามเส้นคิดดูครับ อยากลองเหมือนกันครับสายพานอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไง ผมว่าน่าจะทนนะ สายพานล่องคู่อย่างเงี้ย นี่เรียบๆเขาเลยครับ เดี๋ยวมารอลุ้น ขึ้นเทรลเลอร์ก่อน อันนี้ก็เตรียมตัวแล้วครับ เดี๋ยวปาน ปานใหม่จะไปลองงานครับ จะมูจะจ่า จะคล่องไม่คล่องก็เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันครับ เจ้านี้ถอดร่มนะครับถอดร่มออกคืนร้านนะครับ เพราะว่าไม่เอาครับ แกมีอยู่สามตัวครับร่มถอดทิ้งไว้ครับตั้งแต่วันแรกครับไม่เอา คือร่มกับอู่ครับไม่เอา ยิ่งเขาบอกยิ่งตู้แอร์ยิ่งไม่เอาเลยครับ เอาไม่ได้ ข้อเสียเขาก็เขาบอกว่า กลางคืนมันมองไม่เห็นเลยนะครับมันเป็นเงา ตู้แอร์ แล้วก็ทีนี้เจ้าของนาก็ฉลาดนะ <laughs> ถ้าเป็นรถเกี่ยวตู้แอร์ก็ไม่อยาก
เอ้าเขาบอกเอาผ้าห่มเด็ก
เบา
เอารถมาให้ แซ่บเพราะมีเผา หัว
เดี๋ยววันนี้ก็จะทดสอบสามคันนะครับโรงงาน แปลงเดียวกันนะครับสามคันเลย เดี๋ยวมาดูว่า ป้ายแดงกับตัวสองพันสิบแปดเนาะ ตัวไหนจะจวดครับ เทเลอร์น้องเขาก็สวยดีนะครับนี่ ลูกชายอยู่ปวชครับปวชหนึ่ง เป็นผมไม่เรียนหรอกครับ พ่อมีธุรกิจเยอะขนาดนี้ครับ เป็นความฝันของหลายๆคนนะครับ เอ่อ เทรลเลอร์สวย รถเกี่ยวสวย โอ้ย อันนี้ก็เตรียมตัวนะครับ ทดสอบ เถ้าแก่น้อยไม่กล้าขับขึ้นครับ น้ำหนักปานนี่เก้าตันเลยนะครับ เอ่อเขาเน้นเหล็กหนาครับ อ่ะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะออกไปที่ทุ่งนาครับ วันนี้จะไปแตะขอบฟ้าสามคันแล้ว เอาเอาแล้ว อ้าว สองพันสิบแปดก็เตรียมตัวออกแล้วครับ
ก็ตามรถไม้ไปแล้วบอก
ขโมยทางคือเก่านะ
ไปสองคันบอก
เบิร์ดสาม เดี๋ยววันนี้มาปะทะกันนะครับสามคัน สองพันสิบแปดกับสองพันยี่สิบเอ็ด ทีบครับทีบ ตัวแรงออกมานะครับตัวแรง โอ้ โอ้ถีบดีมากเลยครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ทุ่งนานะครับ